Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผม Mr.morgan มานั่งอยู่ที่นี่อีกแล้วนะครับ สุวัฒน์กีตาร์นี่เพียบเลยสวัสดีครับพี่สุวัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่สุวัฒน์นี่ผมเห็นวันๆรีวิวกีตาร์ตลอด <laughs> อดใจไม่ไหวอ่ะต้องมาคุยด้วย
มีความสุขมีความสุข
แต่มาคุยทีไรต้องมีความรู้ทุกที
ไม่ คือยังไงรู้ป่ะเราขายกีตาร์กีตาร์มันเป็นเครื่องสร้างความสุข
เออ เออ
แล้วคนขายไม่มีความสุขใครจะมาซื้อวะ
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าคนขายมันต้องมีความสุขละขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราต้องมีความสุขอะเราดีดกีตาร์
นะ
คือเราดีดเรามีความสุขอะเราดีดกีตาร์แค่นี้เองไม่ได้มีอะไร
นะเป็นความสุขของเรา
ใช่
วันนี้ผมมาเล่นกีตาร์ตัวนี้
จริงๆนะไหนๆมาแล้วนะก็ได้พูดนะผมก็อยากพูดเรื่องกีตาร์นะมันบางทีก็ผมเห็นหลายคนเลยนะ
อ่าฮะ
ผมอยากจะแนะนำเขาในวิธีการซื้อกีตาร์ แล้วซื้อแล้วจบไง มันมีหลายๆคนเนี่ยเขาบ่นว่าซื้อกีตาร์แล้วไม่จบได้ตัวที่
พี่ เออ
ไม่ถูกใจได้เสียงไม่ถูกใจ เพราะอะไรรู้ป่ะ
ผม เพราะอะไรฮะ
คนซื้อส่วนใหญ่ไม่ได้ทำการบ้านซื้อส่วนใหญ่นะซื้อมาจากเพื่อนซื้อมาจากเขาว่าซื้อมาจากซื้อกีตาร์จากการถามเพื่อนซื้อกีตาร์จากการถามอะไรก็แล้วแต่ว่า
อ่า
ยี่ห้อนี้ดีไหม
ดีไหม
เพื่อนคนนู้นก็บอกเอ้ยอันนู้นดีอันนี้ก็บอกดี เอารวบรัดเลยว่าเราจะซื้อกีตาร์เราต้องถามใจตัวเอง
สมมุติว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบกีตาร์มาตินเนี่ย
นะ
แต่มาตินเนี่ยมันแพงนะ <laughs> ผมไม่มีตังค์อ่ะ
อันนี้ เข้าประเด็นเลยเข้าประเด็นเลย
เออ เออ
สมมติเราอยากได้กีตาร์มาตินใช่ไหม
ครับ
เราต้องถามก่อนเราชอบมาตินตรงไหนเราชอบแบรนด์มันที่มันมีเก่าแก่หรือเราชอบเสียงมัน
คืออาจจะเป็นแบบเหมือนกับว่า มันเป็นยี่ห้อที่ขลังอ่ะพี่สุวัสดิ์
ไม่เอาไม่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเสียงมาตินเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของมันมันแน่นตึ๊บดีอ่ะ
สรุปว่าอยากได้เสียงของมาติน
เออ ใช่
อยากได้ sound ของมาติน
ใช่
แต่งบไม่พอที่จะซื้อมาตินอ่ะโอเคอ่ะเข้าประเด็นเลย
ไม่มี อ่า
เรื่องที่ผมจะบอกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยซื้อกีตาร์แล้วไม่ได้ถามใจตัวเองแล้วก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลในเรื่องของเสียง
อ่า ครับ
ไม่ได้ศึกษาข้อมูลในสิ่งที่เราชอบ
ครับ
อย่างเช่นเราชอบมาตินทีนี้บอกว่าคุณชอบมาตินมาตินมันมีตั้งเยอะแยะตะแปะเลยรุ่นนี้
เออ
D18 D28 D40 D42 คุณต้องระบุว่าเป็นรุ่นรุ่นไหน
อื ม เออ
รุ่นใดรุ่นหนึ่ง อย่างเช่น
มาร์ตินเนี่ยเขาเล่นรุ่นอะไรดีอะไรนะ
D28
28 อืม
อ่ะ เอาหลักๆเลย standard D28 กับ
อ่า
D28 กับ D18
18กับ 28
อ่ะสมมติว่าตอนนี้ผมมีตัวอย่าง ให้ดูเรื่อง D18
ครับ
เราชอบ sound ของ D18
ครับ
เราไม่ต้องไปถามใครเลยเราพยายามหาข้อมูลของ
อ่าอ่าอ่า
D18 อ่ะ
ครับครับอ่า
ว่าเขาทำมาจากไม้อะไร
ครับผม
แล้ว โทนเสียง ลักษณะไหน
ครับ
เราหาข้อมูลเลย D18 มาตินรุ่นนี้ปีนี้ทำมาจากสมมติว่าได้ข้อมูลคร่าวๆ
ครับ
D18 สเปคไม้หน้าคือ Solid Sitka Spruce ไม้ใช่
ไอ้นี่
Standard ของเขาเลยก็เลย solid Sitka spruce หน้ากับหลังคือ back กับ side แล้วก็เป็น solid มาฮอกกานี
คือข้างหน้าเป็นไม้ซิก้า
ใช่ Sitka spruce ก็คือไม้สนนี่แหละแต่ไม้สนมันก็มีเกรดของเขา
มีเกรดของมันอยู่
เอาว่าไม้ spruce แล้วกัน
ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ
ใช่
ไอ้นี่คือของมาตินนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตรงนี้ข้าง
เป็นมาฮอกกานี
มอร์กานี
หลังก็เป็นมาฮอกกานี
เหมือนกัน
ใช่ใช่
โอ้อะ
ทีนี้
เราไปหาข้อมูลมา
เราได้ข้อมูลแล้ว แสดงว่าเสียงที่เราชอบเนี่ยมันเกิดมาจากไม้มาฮอกกานี
อ๋อพี่กำลัง
หนึ่งแหละ
เจาะลึกลงไปว่ามันเกิดมาจากอะไรก่อน
มันเกิดมาจากไม้กีตาร์มันไม่ใช่ดีดแล้วมันไม่ได้เกิดมาจากมาตินนะเสียงของมาติน
<laughs> ไม่ได้เกิดมาจากยี่ห้อ
ใช่มันเกิดมาจากเสียงไง
เออ อืม
เสียงของไม้แต่ว่าทีนี้ว่า เราต้องทำใจเรื่องของแบรนด์ให้ได้ก่อน
อ่ะตัดไปก่อนตัดไปก่อน
เพราะว่าแบรนด์น่ะมันเป็นตัวจ่ายสตางค์
แน่นอน
ถ้าเราได้ไม้มาตัวหนึ่งชนิดหนึ่งที่ว่าเหมือนกับแบรนด์ดังเลย
อ่า
แต่ไม่มีแบรนด์เราจ่ายสตางค์นิดเดียวเอง แต่เราได้คุณภาพของไม้เหมือนกัน
อ๋อ ตอนนี้เราต้องตัดเรื่องแบรนด์ออกไปก่อนนะเรามาดูเอาโอเคหน้าไม้ข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ตัวนี้ตัวที่ Morgan ถือเนี่ย
ครับ
fingerboard กับ bridge นี่เป็น ebony
Ebony
หนึ่งสเปคตรงกับ Martin D18 ละ แล้วมาดูไม้หน้าไม้หน้านี่ก็เป็น Sitka spruce เหมือนกัน
อ้าวตรงอีก
ตรงแต่ว่าเพียงแต่ไม้ข้างกับไม้หลังเขาเป็นลามิเนตเขาไม่ใช่เป็น all solid เหมือนมาฮอกกานีเหมือนของมาติน
อ๋อ พี่ให้น้ำหนักอันไหนมากสุดข้างหน้า หรือข้าง
เสียงใช่ไหม
อ่า
แน่นอนว่า top solid มันก็จะได้เสียงของไม้หน้ามันก็ไม่อิ่มเหมือนไม้ข้างกับไม้หลังแต่มันได้กลิ่นอายเพราะอย่าลืมว่า
อ๋อ โอเค ครับครับ
เราจ่ายแค่นี้
อ่า
เราได้เสียงแค่นี้แต่ใจเราอยากจะได้เสียงแค่นี้มันเป็นไม่ได้เราต้องดูการจ่ายเงินของเรา
อ๋อ คือเราต้องเข้าใจด้วยว่าเรากำลังหาข้อมูลเพื่อใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงไม่ได้เหมือนแน่นอน
ไม่ได้เหมือนแน่นอนอ่ะ ไม่งั้นเราก็ต้องไปซื้อมาตินสิ
ไม่งั้นเราต้องซื้อมาติน
<laughs> โอเคคราวนี้
หมายถึงว่ามันเป็นทางเลือกของคนงบน้อย
เป็นทางเลือกโอเค
โอเค
ได้แล้ว
เราได้ไม้หน้าเหมือนกันละ
อ่า
ได้ไม้ข้างได้ fingerboard ได้อะไรที่ว่าเหมือนกันละใกล้เคียงที่สุดแล้ว
อ่า
ผมเคยพูดว่า หลายๆคนอ่ะผมเป็นคนชอบเปรียบเทียบนะบางคนแบบว่าเอ๊ะแล้วมันจะเหมือนได้ไงพี่มันคนละยี่ห้อ
อ่าอ่า
มันเอาง่ายๆ คิดง่ายๆนะสมมติเราไปกินข้าวผัดกะเพราอ่ะ
อ่า
ผมให้กิน3 ร้าน3 ร้านพอไม่ต้องถึง4-5 ร้านหรอก
อ่าอ่า
รสชาติไม่เหมือนกันทุกร้านแน่นอน
แต่กะเพราเหมือนกัน
แต่ใส่กะเพราเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ของมันก็คือกลิ่นของกะเพรามันหนีไม่ได้แต่รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มนี้แต่ละร้าน
อืม โอ้โหพี่
นั่นหมายถึงว่ากีตาร์ไง เราได้กีตาร์มาตัวหนึ่งสเปคเหมือนกันเลย
อืม เยี่ยม
แต่คนละยี่ห้อแค่นั้นเอง
อ่ะ
ทีนี้ เสียงของไม้มันหนีไม่ได้
อืม
ยี่ห้อมาตินยี่ห้อกิวยี่ห้อกิฟสันเนี่ยถ้าเกิดว่าไม้มันสเปคเดียวกันมันจะต้องมีได้เสียงของไม้ชนิดนั้นออกมา
อืม
แล้วทีนี้เราไปหากีตาร์เกรดเก่าๆที่ไม้มันถึงอ่ะสเปคไม้ใกล้เคียงกันอ่ะแน่นอนคุณดีดมานี่คุณได้เสียงของมาฮอกกานีแน่นอนเพราะคุณหาไม้มาฮอกกานี
อ่า อ่า โอ้โหก็พูดง่ายๆคือ เราต้องตัดยี่ห้อออกไปก่อน
ใช่
อันที่สองคือคุณอย่าไปคิดว่ามันจะต้องเหมือนไอตัวยี่ห้อ100%นะ
ใช่ใช่ใช่
แค่ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ใช่ใช่
แล้วก็ พอเราหามาได้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าราคา
ใช่ อ่า ราคาห่างกันแบบ3-4เท่าตัวเลย
เออ
เพียงแต่ว่ายี่ห้อมันไม่เท่
อ่าอ่า
แต่ sound เสียงเอาเราออกมาเท่
อ่า
ทีนี้
เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่ คุณจะซื้อนี่หลักการของการซื้อกีตาร์น่ะ คุณจะซื้อเพื่อสะสมหรือคุณจะซื้อเพื่อเล่นอันนี้คิดแค่นี้สองอย่างพอ
หนึ่งอะ สองอย่างนะ
คิดสองอย่างพอไม่ต้องคิดให้เยอะ
ถ้าซื้อสะสม
คุณต้องเลือกแบรนด์ดัง จ่ายเยอะ
จ่ายเยอะสะสมหนึ่งอาจจะมาเก็งกำไรสองไว้เป็นทางใจ
ด้วย ด้วย
โอเค
แต่ถ้าคุณซื้อดีดเล่นให้อิ่มใจนะ หาเสียงดีๆแล้วก็งบสบายกระเป๋า
อื ม ไม่เกี่ยวละ
ใช่แล้วคุณเล่นไปเถอะคุณมีความสุขประมาณแล้วสองคุณไม่ต้องเป็นระวังให้มันเยอะไง
อ่า
ถ้าคุณซื้อมาตินตัวนี้คุณต้องจ่ายเอาเลขกลมๆเลย60,000 บาท กับว่าตัวนี้10,000 บาท
เออ
แล้วเสียงมันไม่ได้หนีกันเยอะไง
คุณจะเลือกอะไร
คุณจะเลือกอะไร
งั้นต้องกลับไปย้อนดูว่าคุณต้องการสะสมหรือคุณต้องการ
ใช่ ดีดเล่นเพื่อความสุข
ดีดเล่น
แค่นั้นแหละ
เอาแล้วถ้าเราไปเล่นดนตรีแบบมืออาชีพได้ไหมฮะอย่างนี้คุณภาพ
ได้ครับคุณภาพเรื่องเสียงเนี่ยผมรับประกันเลยทีนี้อยู่ที่ฝีมือคุณละ
อ่ะเออไอข้อนี้อย่าลืมนะ
ใช่ ใช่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 
<laughs> สรุปแล้วเนี่ยฝีมือก็มีสู
ฝีมือก็มีส่วนอาวุธก็มีส่วนทีนี้ว่า
ครับ
อาวุธเนี่ยอาวุธที่เราคนส่วนใหญ่พอจะเลือกอาวุธเนี่ยเขาจะ เลือกอาวุธที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วไง
อื
เพราะอะไรวะเพราะว่าความเชื่อไง
ม อืม
มนุษย์เกิดมาจากความเชื่อ
ครับ
เชื่อว่าอันนั้นดีเชื่อว่าอันนี้ดี
อ่า
แต่ลืมเชื่อตัวเอง
ครับ
จริงไหม
เพราะเราไม่มีความรู้หรือเปล่า
หาความรู้สิความรู้มันมีอยู่ทั่วไป
อื ม
อย่างเช่นคุณไปถามเพื่อนนั่นก็คือการหาความรู้อย่างหนึ่งแล้ว
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นถามเพื่อนได้ผมไม่ได้ว่าการถามเพื่อนไม่ดีนะดีแต่
อืม
สิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจคือคุณต้องสุดท้ายแล้วคุณต้องมาถามใจตัวเอง
ว่าเรา
ว่าเราเลือกแบบไหนหาถามเพื่อนถามข้อมูลถาม
วัตถุประสงค์เป็นอะไร
คนนู้นคนนี้คนนั้นเพื่อเป็น ข้อมูลมา เขาเรียกเอามาปฏิปต่อประมวลผล
ประมวลผล แล้วก็สุดท้ายออกมา
พอเราตัดสินใจนี้
ตรงกับคุณ
ต้องใช้หัวใจคุณตัดสิน
ใจเราแล้ว ไปดูเงินแล้วคราวนี้ว่าพอไหมที่เราวางแผนไว้
ใช่ใช่แล้วนั่นแหละแค่เนี้ยคุณจะซื้อกีตาร์แบบมีความสุขเลยเชื่อผมเนี่ย
โอ้โหครับคุณผู้ชม
อ่า
นี่คุยกันแป๊บเดียวนะผมได้ข้อสรุปเลยอ่ะเราต้องไปแยกออกให้ได้ว่าคุณจะซื้อสะสมหรือไปซื้อไปเล่นไปใช้ถ้าซื้อสะสมคุณต้องเลือกแบรนด์ไปเลยไม่ต้องมาดูอะไรมากฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เลือกแบรนด์เลือกรุ่นของมันไปแต่ถ้าต้องการจะเอามาเล่นเอามาทำมาหากินและใกล้เคียงกับตรงนั้นคุณต้องสรุปให้ได้ครับ
ใช่ ใช่ เออ ว่าคุณชอบอะไรเสียงแบบไหน เนี่ยแค่นี้ง่ายๆคร่าว
เป็นไงครับ คุณผู้ชมครับ ความรู้เรื่องของดนตรีเรื่องของกีตาร์นี่มีความจำเป็นพี่สุวัฒน์ ไม่เคยบอกว่าเราต้องซื้อของแพงๆราคาสูงๆแต่ให้เราตัดสินใจเองเนาะ
ๆใช่ใช่ใช่ ตัดสินใจเองด้วย
ด้วยมีความรู้ด้วยนะ
เรื่องเสียงเรื่องของเสียงเป็นหลักเพราะว่าเราอยู่กับกีตาร์เนี่ยเราไม่ได้อยู่กับแบรนด์เราไม่ได้อยู่กับแบรนด์ดัง
เออ
เราอยู่ในโลกของเสียงดนตรีเสียงเพลง
โอ้
ใช่ไหมทีนี้เสียงเพลงเสียงดนตรีแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมี sound มีลักษณะ มีจุดด้อยจุดเด่นของเขา
อืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็มาประมวลผลอยู่กับฝีมือที่เราจะเล่น
โอ้
เราเล่นแนวไหนเราเล่นยังไงเราเล่นร็อกเราเล่นคันทรีเราก็หา เครื่องดนตรีที่เหมาะกับแนวที่เราจะเล่น
ครับ
คนส่วนใหญ่หนึ่งพอเราเล่นแนวนี้พอจะหาเครื่องดนตรีแต่ละทีแต่ละครั้งนะ มองก่อนเลยมาตินต้องกิวต้อง Gibson คือเล่นแล้วเท่เขาว่ามันดีเขาว่ามันดังถึงดี
เออ ครับ
นั่นแหละ สรุปแล้วง่ายๆ จะดีจากไหนก็แล้วแต่นะ
อ่า
มันไม่ดีเท่ากับที่เราตัดสินใจเองหรอกว่าเราชอบ
อืม
มันดีเพราะเราชอบพอเราอะไรที่เราชอบนะ
โอ้
เราจะมีความตั้งใจกับมันเวลาเราเล่นกับมันมันจะได้ผลแบบ100%เลยเชื่อผมเลย
อืมครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของ คนที่จัดหาอาวุธให้นักดนตรี
ใช่ใช่ครับ
นะครับพี่สุวัฒน์ คุณผู้ชมแวะมาเยี่ยมเยียนพี่สุวัฒน์ได้ครับ
ได้ครับผม
ตึกแดงจตุจักรชั้น 3
ครับผม ชั้นสามครับผม
หรือเข้าไปดูในเพจก็ได้ฮะ นิรนาม
สุภาพชน
<laughs> สุภาพชนคนนิรนาม
นี่แหละไม่ว่าที่ผมตั้งชื่อเนี่ยเมื่อก่อนนะผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเฟซแล้วผมพอตั้งชื่อไปก็มันไปซ้ำๆละแล้วอย่างหนึ่งผมเป็นคนอะไรที่คิดลึกๆเนี่ยสุภาพชนอ่ะความหมายของผมเนี่ยคิดมาเป็นคนสุภาพสุภาพชนคนหนึ่งอ่ะเป็นคนที่มีความสุภาพในตัวอ่อนน้อมถ่อมตน
เออ
สุดท้ายนิรนามอ่ะคือคุณไม่ต้องรู้จักผมก็ได้ว่าผมเป็นใครเพียงแต่ว่าผมรู้เรื่องเครื่องดนตรีผมเป็นคนขายกีตาร์คนหนึ่งอ่ะคุณอยากรู้เรื่องเครื่องดนตรีคุณมาหาผม
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของผมอ่ะคือนิรนามคุณไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้
<laughs> โอ้ย
คุณรู้แค่ว่าผมมีกีตาร์ให้คุณแค่นั้นเอง
โอ้สุดยอด
เรื่องส่วนตัวผมคุณไม่ต้องรู้ก็ได้
สุดยอด สุดยอดครับ
นี่แหละความหมายของนิรนามไง
แหมสุดยอดเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมยังมีอีกหลายตัวต้องไปเล่นนะฮะเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณพี่สุวัฒน์ครับ
ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับผมสูครับ
สวัสดีครับ เย้